สีชมพูว่าไงชมพูโอ้ ไปทางไหนไปทางไหนไปทาง โอ้ยไปทางนี้สิลูก อ้าวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ ว่าไง ออกไปนะคะออกไปไม่เป็นไร เริ่มใหม่เราใช้พลังแค่3นะคะคุณอู๋เนาะ นะคะการแข่งขันเราใช้แค่3นะคะถ้าน้องยังไม่อยู่นะคะอ่ะว่าไงลูกอ่ะม่วงว่าไงม่วงชมพู ม่วงม่วงยิงยิงไม่เข้า ม่วงมายิงประตูฝั่งนี้นะคะชมพูไปฝั่งโน้นแล้วลูกนะยิงเข้าฝั่งโน้นนะเอาชมพูชมพู ว่าไงเฮ้ยไอ้ ไม่เข้า เอาม่วงลงมาไปเร็วไปโน่นไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้นอย่าปล่อยมือปล่อยมือห้ามจับลูกบอลลูกห้ามจับลูกบอลใช้ขาเตะเอาม่วงไปม่วงไป เอามาออกแล้วลูกออกแล้วครับออกแล้วครับเอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ลูก ชมพูลูกชมพูชมพูค่ะชมพู บอกน้องหน่อยลูกชมพูเตะไปทางโน้นลูกทางโน้นทางโน้นเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน ไปชมพูไปทางโน้นไปทางโน้นไปไปไปโอ้ย เอาเลย เอาเลยม่วงม่วงม่วงยิงเอาไปได้อีกเอาม่วงว่าไงอ๋อ ลูกไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องลูกชายไม่ต้องเอาเล็กเอาเล็กเอาเล็กนี่เอา ม่วงมายิงลูกม่วงม่วงนี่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 ประตูอยู่โน่นไปทางโน้นไปทางมองก่อนดิมองคุณครูก่อนโดนหัวครูไปทางโน้นส่งไปทางโน้น <laughs> เอาส่งเร็ว ส่งเอาชมพูว่าไงชมพูไม่ใช่ชมพูออกมาทางนี้โอ้ย อ่ะม่วงไปทางนี้โอ้ยไม่ได้รู้มือไปทางนี้ทางนี้ทางนี้อ้าวไม่ได้ โอ้ เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาม่วงม่วงยิงชมพูชมพูไปทางโน้นลูกเอ้ยโอ้ยระวังหัว เอาใหม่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 